มาครับพี่น้องบ้านนี้มาเบิ่งอีหยังอยู่ทางในนะครับผมเฮ็ดแนวกินแล้วนะครับผมก็ไปอาบน้ำนะครับมามาเบิ่งผมได้เมนูอีหยังนะครับพี่น้องมื้อนี้ ฟ้าบออกมาป๊าดนะครับพี่น้องมื้อนี้ได้เมนูแซ่บๆมาฝากพี่ฝากน้องได้บ้านนี้ครับ สวัสดีครับนะครับพี่น้องปองไปนะครับมื้อนี้มาอยู่กับสางอ่อนนะครับมื้อนี้นะครับได้เมนูแบบแซ่บๆเมนูเพื่อสุขภาพนะครับเมนูอาหารอีสานบ้านๆนะครับพี่น้องมาฝากพี่ฝากน้องมาเบิ่งเป็นอีหยังแน่นะครับเอ่อตัวนี้เป็น ส่วนกับบ่ได้เอามานะครับตัวนี้เป็นอ่าป่นเห็ดเฟืองนะครับป่นเห็ดเฟืองหรือว่าป่นเห็ดฟางอะไรครับพี่น้องนี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นอ่าอีหยังล่ะนี่ แจ่วบองนะครับแจ่วบองตัวนี้น้องสาวเพิ่นเฮ็ดนะครับเพิ่นว่าเพิ่นเอาปลา ปลาแดกปลาลาปลานิ่นนั่นแหละนะครับมาเฮ็ดเพิ่นว่ามันแซ่บนะครับลองเบิ่งเพิ่นเอามาให้กินนะครับพี่น้องมามาครับพี่น้องมานี่มาลงมือกันพักนะครับหลายอย่างแห้งนะครับพี่น้องนะครับผักหลายอย่างแห้งนะครับมีทั้งหมากมะระนะครับบักทั่วผู้บักเขือบักแข้งนะครับทั้งผักลวกผักบ่ลวกมาพี่น้องลงมือกันได้บัดนี้ครับ โอ้นะครับเขาซื้อเอานะครับพี่น้องมื้อนี้โอ้ยนะครับเห็นมาเมื่อยนะครับมาตำเห็ดนี่แหละนะครับตำแล้วเรียบร้อยก็ไปอาบน้ำนะครับเอางมไว้นะครับเดี๋ยวแมงสาบสิมาลงก่อนมามาครับพี่น้องมานี่ลงมือเลยได้บาดนี้ครับ เอาคำแรกนะครับ เอาป่นเห็ดเฟืองนี่แหละก่อนนะครับ นี่พี่น้องเอ้ยนะครับนี่นะครับ อืมป่นเห็ดเฟืองใส่กรอก อืม อืมกลับมาแล้วครับ มะเขือ อืม อืมเอาออก เอาไว้เนี่ย สมผักเสียน อืม อืมครับ อืม ตำป่นเห็ด อืม ตัวนี้ครับแจ่วบอง ต้องกินกับหมูทอด ยุบใส่แนวเลยครับ อืมหอมตัว แจ่วบองแจ่วบอง ตำแล้วก็มาผัดพี่น้อง หอมตะไคร้หอมหัวสิงไคร้ อืม ชอบพี่น้องชอบ ผักกระจักอีหยังเนี่ย หลายอย่างแห้ง อืม ตัวผู้ อืม แจ่วบองไข่ต้มครับ อืม จับ บักแตงกันได้มากครับ คุยเอาครับ แซ่บตัวนะครับพี่น้องเนี่ย อืมผักลวกผักลวก มีทั้งผักลวกผักสด ผักดองพร้อม <laughs> อืม บักทั่วก็ได้ อืม วันมาเป็นสวนแล้วนะครับพี่น้อง กินปนกินแจ่ว มันต้องผักหลายๆแนวนี้มันจังสิแซ่บ อืม มาละ อืม พามามันจังสดได้ครับ ตัวนี้บักข้าง อืม เรื่องอย่างท่านเกม สมหมูสมหมูบอกเขาเอิ้น แหนมหมู อืม ลองเบิ่งครับพี่น้อง เขาท่าปะอืม นี่ อืม จับพี่นะ อืม จำเจ้าบองมันนะครับอืม แจ็คจะกินผักยังเนี่ย หลายครับ ผักกรอบๆนี่ก็ได้มา อืมไข่ ป่นเห็ดเฟืองใส่บักกอกก็แซ่บครับ อืม ลวกผัก อืม มาแซ่บคักแท้บัดเนี่ย อืมข้าว <laughs> อืมเอาไปนี้ บ่ได้นึ่งนะครับพี่น้องมื้อนี้ไปเฮ็ดงานนะครับนี่ล่ะ ชีวิตมนุษย์โรงงาน มื้อใดฟ้าวก็บ่ได้นึ่ง ซื้อกินเอา มื้อใดบ่ฟ้าว มีเวลานึ่งกินก็นึ่งครับอืม <coughs> อันไหนมันสิสะดวกอันไหนมันสิเร็ว ก็เฮ็ดกินเพราะว่าเราเฮ็ดงานแบบเขาเอิ้นว่าจั่งใด มันต้องทันเวลาเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เข้างานถ้าบ่ตรงก็บ่ได้เดะครับ เข้าให้ตรงเวลาเข้าก่อนเวลา อืม เลิกงานก็ต้องรอเวลาเลิกจั่งเลิกได้แม่นบ่ครับ นี่ล่ะ มาเฮ็ดงานแบบที่ว่า อยากได้เงินเขา มันก็ต้องเฮ็ดตามกฎเนาะครับเนาะ เฮ็ดจั่งใดได้ เรามันบ่มีเราก็ต้องมาหา อืม อืมส้มหมู แหนมหมู พอดีบ่ส้มแรง อืม เอาแนวฝาก แซ่บๆมาฝากพี่ฝากน้องครับ มาเฮ็ดงานอยู่ อยู่ระยองก็ได้กินแนวกินบ้านๆคือกันครับพี่น้อง <laughs> อยู่ตลาดบ่อึดบ่อยาก เคยมา สิขยันเฮ็ดกินบ่เท่านั้นล่ะ หลายคักแนวกิน มีแต่แบบอาหารอีสานบ้านเรา อืม นะครับ <coughs> กินอย่างอื่นบ่เป็นหรอกกินเป็นแต่แนวเนี่ย อืม ทอดหมู อืม ทอดหมูกับนี่เข้ากันครับ ครับ อืม กินครบแล้วบ่ผัก <laughs> นั่นหลายอย่าง ผักสดๆก็กรอบดี แบบลวก ลวกแน่หน่อยก็หวานครับ โอ้ แต่แนวแซ่บๆอร่อย ปลา ข้าวสิเบิดสองห่อแล้วครับพี่น้อง อืม ต้มไข่ก็แซ่บบันบาสิแซ่บ อืม กินข้าวแซ่บปะเนี่ย บ่มีมือจ่อยดอกพี่น้องเอ้ย แฮงเฮ็ดงานเมื่อยแฮงกินข้าวแซ่บ มัมเอามัมเอามาฮอด อืม เอา นะครับแซ่บครับครับพี่น้องมื้อนี้สำหรับเมนูมื้อนี้ เอาเมนูแบบ แซ่บๆนะครับมาฝากพี่ฝากน้องเมนูแบบเพื่อสุขภาพเมนูอาหารบ้านๆนะครับ มาฝากพี่ฝากน้องไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องเดี๋ยวสิเอาเมนูแซ่บๆนะครับมาฝากพี่ฝากน้องอีกนะครับมารอติดตามชมนะครับว่าสิเป็นเมนูอย่างสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนละครับสวัสดีครับ